มดดำช็อกดีเจโกกรีนเวฟพลัดตกโรงแรมเสียชีวิตเพิ่งรู้ข่าวสดสดร้อนร้อนเรียกได้ว่าเป็นข่าวช็อกวงการบันเทิงเมื่อได้รับแจ้งนายตรินเรืองกิจรัตนกุลหรือดีเจโกกรีนเวฟ 106.5 พลัดตกตึกดาดฟ้าโรงแรมย่านสุขุมวิทดับเสียชีวิต ล่าสุดต้องบอกเลยว่ามดดำช็อกรู้ข่าวดีเจกรีนเวฟเสียชีวิตโดยทางด้านมดดำได้เผยในรายการข่าวใส่ไข่ว่าเหวอเลยเพิ่งรู้ก่อนเข้ารายการคือตกใจมากปกติเขาจัดรายการช่วงเช้าเช้า คู่กับพี่เป้ส่วนเรื่องเหตุที่เกิดขึ้นรอฟังอีกครั้งแต่น่าจะเกิดจากอุบัติเหตุเขาอยู่กับเรามา10 ปีแล้วช็อกมากทุกคนในบริษัทช็อกหมดรอให้ตำรวจสรุปอีกที เพราะตอนนี้ต้นสังกัดก็ยังไม่ทราบข้อมูลอะไรเลยขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวดีเจโก ขอบคุณรายการข่าวใส่ไข่